ฉันปลูกกุหลาบให้ตัวเองฉันปลูกกุหลาบไม่ฮาเหรอ ผมว่าครกมันใหญ่ไปอ่ะผมว่าครกมันใหญ่ไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืมผู้หญิงคนนี้
อุ้ย
เคี้ยวเหมือนฮานามิ
สวัสดีครับผมมากับมิก อี พี นี้นะครับมิกมาอยู่ที่มิกเมาเท่นที่เขาใหญ่ครับผมวันนี้เป็นวันสบายๆของผมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับว่าวันพักผ่อนของผมเนี่ยผมทำอะไรบ้างที่มิกเมาเท่นนะครับผมแล้วตอนนี้มิกเมาเท่นมีอะไรแล้วบ้างนะครับพาไปดูกันเลยฮะ ผมมีมีดผมมีมีด <laughs> ไปดูกัน นี่ ผมจะพาไปดูแปลงผัก ท้องร่อง เริ่มจากอันนี้เลยนี่ ผมมีแปลงกุหลาบครับดู กำลังบานเลยอะ ทั้งหมดเนี่ยผมบอกก่อนว่า มีพี่วินะครับวิอยู่เขาใหญ่ครับเป็นคนมาช่วยเขาจะดูพวกแบบแปลงผักพี่วิจะเก่งมากทำสวนผักสวนอะไรแล้วก็มาช่วยปลูก
พี่แบบว่า อยากได้ดอกไม้บ้าง
ใช่พี่วิก็ดูแลสวนนะพี่เวียเหมือนกันแล้ว พอพี่เวียเห็นของผมมีดอกไม้พี่เวียก็อยากมีดอกไม้ อิจฉาอิจฉา <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาดูแปลงนี้ มาดูแปลงนี้ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ร้องได้แค่นั้น ฉันปลูกกุหลาบให้ตัวเองฉันปลูกกุหลาบไม่เล่นอีกแล้วไม่เล่นอีกแล้ว
ของพี่เวียอืมลอง
อันนี้เป็นกุหลาบหนู นี่เขาจะเป็นแบบพุ่มเล็กๆแต่ว่ามีหลายสีหลายดอกสวยงามนี่เดี๋ยวอินเสิร์ตอันนี้ให้ดูเฮ้ยสีสวยมากดูดิน่ารักเห็นไหมเป็นแบบ ชมพูอ่อนน่ะขาวขาวชมพูหน่อยๆอ่ะแปลงนี้ก็เป็นเป็นกุหลาบเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นดอกใหญ่แต่ว่าอันนี้เป็นแบบคละสีหลายสีมันดูนี้ครับ หอมหอมมากหอมมาก ฉันปลูกกุหลาบให้ตัวเองฉันปลูกกุหลาบไม่ฮา หน้าคนถ่ายแบบบ่งบอกว่าไม่ฮา อันนี้เป็นแปลงผักสวนครัวครับผมที่ผมปลูกเอาไว้นะฮะเริ่มจากนี่ผักตกใจผักตกใจโอ้ละมาไม่เล่นดีกว่าพอได้กินปุ๊บ อยากกินไอ้นี่เลย หอยหอยลายผัดพริกเผาอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงกะเพรานะฮะอันนี้จะเป็นกะเพราล้วนๆเลยนะครับผมหมดนี่เป็นเป็นพริกนะฮะมีพริกขี้หนูมีแบบพี่วิเข้ามาลงให้หลายแบบหลายแบบ อันนี้เป็น มะเขือเทศราชินีนะครับอภินันทนาการจากร้านตะวีฟาร์ม นะครับผมพี่บอยกับพี่ยุ้ยจัดมาให้ อันนี้ทางด้านนี้ก็ มันไม่กินอ่ะ <laughs> ผมมีอีกโซนหนึ่งอันนี้อันนี้เป็น เขาเรียกว่าผักออร์แกนิก สวยมากวันนี้คือผักคอสนะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับผมอันนี้เป็น red oak นี่กำลังดูดิน่ากินมากนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนี่คือมาลงแต่ต้นเล็กๆจนตอนนี้หนึ่งเดือนพอดีนะฮะมันก็จะแบบหน้าตาน่าน่าน่ากินมากนะครับผมอันนี้ คนถือกล้องจะล้มแน่ๆเลยใครดูนะ <laughs> Green oak ครับผมนี่อ่า อร่อยครับไม่ขมปลอดสารพิษแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ผักเคลเด็ดเอาใบแบบ ใบล่างๆอะครับใบล่างๆที่มันมันกำลังดีนะไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเนี่ยเด็ดไปแล้วเขาก็จะไป ไปทำเป็นน้ำสลัดไปทำแบบหลายๆอย่างพี่ยุ้ยฟาร์มตวีเนี่ยเก่งมากเลยพี่ยุ้ยเขาทำแบบ create แล้วก็ทำเป็นขนมทำเป็นอะไรเงี้ย
เค้ก ทำเป็นขนมเค้ก
ทำเป็นขนมเค้กใช่เอาไปทำเป็นขนมเค้กเป็นแบบ
ใครอยากทานไปฟาร์มตะวีเลยค่ะ
เป็นส่วนผสมเป็นอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าถ้าอยากลองไปที่ ตาวีฟาร์มนะครับผม search ได้เลยครับที่เขาใหญ่ มาสองวันมีมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งครับผม เขาบุกรุกสถานที่นะฮะ เขาเขาพาหลานมาแต่ว่าหลานหลับอยู่ในรถนะครับผมคุณเวียกับพี่วิกกี้นะครับผม <laughs> แต่ผมถ่ายละครอยู่ก็เลยไม่ได้คุยกันเลยนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปบุกพื้นที่เขาบ้างนะครับเราไปบ่อยแล้วเราชอบ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปตำส้มตำแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มิกเมาเท่นนะฮะคราวที่แล้วผมทำไว้ในเวเคชั่น แล้วผมก็แป๊กส้มตำ by มิกทองระยะนะครับ
มีขอจานหน่อยครับ
ครับ
อืม
เออนี่คืออร่อย
อืม เยี่ยม
ส้มตำเยี่ยม
ไก่ย่าง
ทำไม
รสชาติเป็นตัวตัวตนเขาเลย
ครับ
อะไรครับ
หวานแต่แอบเผ็ด
นี่
ส้มตำตัดขานะเพราะหวานมาก <laughs> ครั้งนี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรบ้างไม่มีพลาดแน่นอนนะครับวันนี้ผมมีคนมาช่วยชิมด้วยหลายคนเลย นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเอ้ยเดี๋ยวผมไปตัดผักก่อน ไปครับ สวยงามตามท้องร่อง อ้าวไม่แก้เลย นี่ ปั๊บ ผมชอบตอนอย่างเงี้ยมันที่มันแบบ ไม่ได้แก่จนเกินไปกำลังกรอบๆอะครับอย่างเงี้ยอร่อย นี่ ลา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  ตำตามทำทำตาม นี่ครับผมส้มตำที่เมื่อกี้นี้พี่เอกเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว ผมให้ดูย้อนหลังครับว่าคุณเอกคือใครนะครับผมไปดูกัน
จะทำอะไร
เซ็ต เซ็ตของเหรอ
มะเขือเทศหายอ่ะคนนี้แหละ
มะเขือเทศไม่มีก็เพราะเขาเนี่ยแหละ
ไม่จริง ถูกปรับปรำไม่จริงนะ
แต่ต้นไอ้เขาใหญ่อะต้นไอ้เขาใหญ่
อันอันนี้ขโมย เอ้ย อันนี้ขอนะคะ นี่ขอนะคะ
หน้าที่ตำอย่างเดียวนะฮะ อร่อยไม่อร่อยก็ก็ผมนี่แหละ แล้วก็ตำเลยนะครับ เจ็ดเม็ดไปเลย ผมว่าครกมันใหญ่ไปอ่ะ น้ำตาลปี๊บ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 คราวที่แล้วอ่ะผมมีบทเรียนแล้วคราวที่แล้วอ่ะผมใส่เยอะไป มันก็เลยหวานจริง
โอ้โหนี่ไม่เยอะ
ไม่มันนี่แค่นิดเดียวนี่แค่นิดเดียวปลาร้านะครับผม นัวๆเลยครับ นะครับนี่ทำยังมันกินได้เลยนะ อืม หวาน มะละกอนะครับผมไปเลยหนึ่งกรัมนิดนึงครับผม ใส่ลงกัน ส้มตำปูปลาร้าบายมิกทองระยะณ มิกเมาเท่นนะครับผมโอ้โหเป็นไงชื่อยาวไหม <laughs> หลังจากทำอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผมชิมกันเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดครับเดี๋ยวผมไปล้างครกแล้วก็
ทำอะไรนะก่อน
หนัก แล้วก็พาไปดูในครัวกัน ครัวแบบผมพูดเลยนะ ว่า ไม่รู้จะใหญ่โตอะไรขนาดนี้นะครับผม ถึงแล้วครับครัว อยู่ใกล้มากนะครับผมสบายๆนะครับผมพาไป เมื่อกี้นี้ ผมจะบอกว่า เมื่อกี้นี่อยู่ข้างนอก มีแดดอากาศค่อนข้างร้อนแต่ว่าตอนนี้ เย็นสบายมากเพราะว่าครัวผม ใช้แอร์กรีครับใช้แอร์กรีครับ แอร์กรี ดีคุ้มเวอร์ได้อินเวอร์เตอร์ทุกตัว <laughs> จำสโลแกนได้ด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้เฮ้ยหนาวอากาศเย็นครับไปล้างครกกัน กว้างขวางเพราะว่า เป็นคนชอบแบบ ชอบทำอะไรทานหรือว่าชอบให้คนอื่นมาทำให้เราทานเขาจะได้แบบสบายๆนะครับผมมีโต๊ะ ตรงกลางมีทีวีเครื่องใหญ่ๆเอาไว้ดูนะครับผม
ทำไมต้องติดแอร์สองตัว
เพราะว่า แอร์กรีดีคุ้มเวอร์ได้อินเวอร์เตอร์ทุกตัว มันกว้างไงมันจะได้แบบ เย็นสบายนะครับผมผมเป็นคนชอบอากาศเย็นๆ พี่นัทนั่งทำ เอ็ม วี อยู่
เอาแล้วนะ
เออได้เลยได้เลย
อืมกลิ่นปลาร้านี่แบบอืมบึ้มบ้ามมาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เก็บมาอีก
เป็นไงครับเป็นไงครับ เอาจริงเอาจริง จืด
อร่อยนะ อืม
คืออากาศร้อนต้องเตรียมน้ำมาดื่ม
ต้อนรับพี่บอย
ครับรับพี่ยุ้ยกับพี่บอยครับ เป็นหนูทดลองให้ผมจะได้น้ำด้วย
เฮ้ยมะเขือเทศ
มะเขือเทศของเขาดี
อืม ทำไมหน้าฝรั่งแล้วตำ
อืม
ส้มตำอร่อยเหรอ
ไม่ธรรมดานะหล่อและทำอาหารเก่ง อร่อยรวมถึงคนก็อร่อย ผักผักนี้จาก
เปิดร้านได้เลยอ่ะ
จากแปลงเลยนะฮะ
อืม
ผมเพิ่งตัดยังไม่ได้ล้างเลย
อื
อืม
ม กรอบกรอบเลย
นี่คือเมี่ยงปลาทู
โอ้ยอร่อยอ่ะ
ยัง โอ้ยแต่อันนี้อร่อยแน่นอนเนี่ยดูดิ
คือคัดตัวพ่อตัวแม่มันมา
ผมตำเองนะ
ข้างในอาจจะมีลูกปลาอยู่นะ
เลยอะอือหือ
นะครับโอเคไหมโอเคไหมเอาจริงนะแบบไม่โกหกเลย
อืมเอาจริงป่ะ
เอาจริงเนี่ยเอาจริงเอาจริงเลยเอาจริง
อร่อยมาก
อร่อยอยู่
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
เขาชอบปูมาก ผู้หญิงคนนี้
อื
อุ้ย
เคี้ยวเหมือนฮานามิอ่ะ
ม
อันนั้นคือเสียงฟันนะอันนั้นคือเสียงฟันนะ
เราเตรียมยาไว้แล้วใช่ไหม
แต่เผ็ดอยู่นะ
นี่คือปลาทูเลย
ดูปลาทูดิโอ้โห ปลาทูหรือปลาอะไรครับพี่บอย
นึกว่าโลมา
โอ้ สดสด
ช่วยช่วยจับมือผมไว้นะครับ
ไปครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ดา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 
เอ๊ วันนี้ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือพวกเราก็จะ happy กับการทานอาหารกันแล้วนะครับ อี พี นี้ลาไปด้วยพวกเราทั้ง ยี่สิบหก คนและ
หอย
และหอยและ
ปลาทูปลาทู
ลาไปด้วยหอยปูปลาส้มตำและและและพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินครับผม เจอกันมากับมิก อี พี หน้าครับเย้บ๊ายบายครับ ปลาทูเลี้ยงเองครับปลาทูมิกเมาเท่นครับ นะฮะ ทำเอง จากมิกเมาเท่น
เดี๋ยวอร่อยมาก
เดือดปัดเลย
ไปแช่ก่อน
ปลาทูคนละตัว
มันไม่ใช่ red oak มันคืออะไรนะฮะ
มันคือ red colon
red colon ผมเข้าใจผิดมาตลอดตั้งแต่ปลูกเลย